ง่ายได้บอกผู้เอาเลยได้เนี่ย
บอกปุ๊บซื้อปั๊บเลยเด้อค่ะ
บ่ธรรมดาได้มือถือ
เห็นแต่เพิ่นคอมเมนต์ว่า ภาพชัดเสียงดีทั้งๆที่ผมก็ใช้ iPhone 13ฮอดบ่ทันได้ฮอด16กับเขาเลย
เอา
เอางั้น
บอก
ครับ
เราซื้อถูกแล้ว
โปรแม็ก
ไมค์กันสั่น ไมค์กันสั่นนี่จำเป็นครับเพราะว่ามันสิมีผลต่อเสียงพร้อม
ไม่กัน น่น
บ่แม่นมีเฉพาะภาพ ครับ
โอ้นี่เป็นข้อแนะนำ
มีผลตัดเสียงแบบใดโดน
เอาเวลาจั่งซี้ครับอาจารย์ลองเบิ่ง
เออ
เวลาเราถือแบบบ่นิ่งจั่งซี้
อืม
เออ
ถือแล้วส่ายไปส่ายมากับ smooth จื๊ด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 เนี่ย
เออ
เสียงสิบ่แกว่งเลย
อ๋อ
เสียงไม่แกว่งด้วย
ครับ
แกว่งเสียงแกว่งมันเป็นยังไงโดนเนี่ย
อืม
เอาเวลา นี่แหมครับ
ภาพแกว่งเขาเห็นอยู่เอาโอเค
เสียง
ไม้มันออกไป
ที่ไมค์มันน่ะครับมือเราเนี่ยจั่งใดก็บ่ค่อยค่อยหัน
มันไม่ตรงปากเรา
อื
แม่น
มือเรานี่สิเฮ็ดดีปานใดก็ช่าง
ม
เออ
อยู่จั่งซี้กับอันนี้ครับ
มือ มือเฮาสิสั่นส่ำใด
อ่า
แม่น
กล้องมันก็ยังอยู่คือเก่าไมค์ก็อยู่คือเก่า
แม่น ผมเคยเอามือไปถือยืนถ่ายหน้าเวทีกับเอาไมค์ไปถ่ายหน้าเวทีคนละเรื่องเลย
อืม
แถมมือเราเนี่ยไปบังไมค์ไว้ด้วย
แม่น
ไปกำไมค์แล้ว
จำหมาย
เสียงหายไป
เสียงหาย
นี่ครับโทษนะครับนี่
อ่า
แล้วก็ไปกล้องด้วย
ค่ะ
บางคนก็จั่งซี้
เออ
บางคนก็จั่งซี้
จากว่าไมค์อยู่ไส
จักว่าไมค์อยู่หม้องใดของอันนี้แท้ๆแต่ว่าอั่นคันแนวคีบไมค์ของเขามีอยู่จั่งซี้ตลอด
อ๋
เขาว่าไปบังไมค์
แม่นครับ
อนี่ได้ข้อแนะนำ
แล้วมือเรา ไปป้องไมค์มันเป็นเรียกเสียงเบสเข้ามาแบบ
แม่น ลางคนก็จั่งซี้ก็มี
อ่า
เออ
จั่งซี้ก็มีมีหลายวิธี
อ๋อ
ครับ
ที่คนจับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่น
ของข่อยจับแบบใดผู้บอล
ครับ
ที่พุ่งเสีย บ่มีบังไมค์ดอก
<laughs> อันผู้รู้เลยติ
สายซูมเออ
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องไมค์แต่ว่าภาพมันต้องแบบ smooth เด้
DJI
จ้ะอ๋อ
ครับ บ่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เพิ่นดอกแต่ว่าใช้ของ
อ่า
ใส่ดูเออ
DJI ครับ
ผม
ถ้าใส่แนวอื่นก็สิบอกแนวอื่น
แล้วทนทาน
ผมก็ใช้อยู่ไอ้
แม่น
Osmo DJI 5อะไร
ครับ
ครับไม้กันสั่น
อืม
ครับไมค์กันสั่น
ถ้าลงทุนน้อยก็ไม้ ไอ้ขาตั้งกล้องธรรมดาตั้งอะไรก็ได้ตั้งท้าย
ครับ
ค่ะ
เอาก็ได้
แต่ว่าคันนั่งอยู่หม้องก็ขาตั้งกล้อง
ค่ะ
ครับแต่ว่าคันย่าง
มันต้องมีสองอัน
หรือว่าขยับสู้อันนี้บ่ได้แต่ว่าคันเป็นไมค์แล้วก็ถือไปก็สั่นไปขยับไป
ค่ะ พู้นเด้ แม่น
ครับ
ทั้งภาพและเสียงนิ่งภาพเสียงไม่แกว่ง
ครับ
เราถึงเป็นที่ยอมรับแหม
นี่แหละแค่เพราะเสียงไม่แกว่งเนี่ยคือได้ยินจากปากเสียนนท์
FC แฟนคลับ
แม่น
ที่ทำระบบเสียงนะ
แม่น
แม่นครับ
จ้ะ
เสียงผมก็นึกถึงเสียง
ยืน
ผมนึกถึงภาพอย่างเดียวนะ
ยืนตำแหน่งที่หูเราฟัง
ค่ะ อื
อืม
ครับหูเราฟัง
ม
ฟังได้
ม่วนหม้องใดเจ้ายืนหม้องนั้นโทรศัพท์ก็ดังม่วน
ฟังปุ๊บแล้วเสียงเบสมันไม่เข้ามาเยอะ
แม่น
ครับ
ไปยืนตรงซ้ายตรงกลางตรงขวาเราต้องอยู่ตรงกลางเลื่อนหาซ้ายขวาหา balance เสียงให้ได้เบส
ค่ะ
ครับ
มันมาหักล้างกันมันจะฟังม่วนที่สุดตรงนั้นแหละ
ค่ะ
ครับ
แต่ไปยืนซ้ายมากไปยืนขวามากมันสิเบสลำโพงมันสิเข้ามามัน
กิน
แม่น
สิแตก
ทางเดียว
โทรศัพท์เราก็รับได้แค่ dB ที่มันจำกัด
อ่าครับ
เสียงมันสิแตก
คันว่าซั้นมันก็ที่มันดังตับตับตับ
อืม
อะ
ตับตับเลย
ตะ ตะว่าแม่นเสียงเบสเขาดีเลยบ่แม่นเด้แตกเด้ลำโพง
ครับ มัน
เออ
แตก
แตก
หูเจ้าล่ะพ้นข้างหลังสิแตก
เรานี่ม่วนในใจอยู่เบสตึบตึบตึบแม่นบ่ครับแต่ว่าคันเข้าโทรศัพท์
ค่ะ
หน้างาน
มันบ่ว่าจั่งซั้น
หน้างานมันเพาะอยู่
ครับ
แม่น
หน้างานเสียงเบสจากลำโพงมันมากระแทกเรามันม่วนอยู่แต่ว่าลำโพงของมือถือนี่มันรับบ่ได้
มันรับบ่ได้มันสูงเกินไปใ
ไมค์มันรับบ่ได้มัน peak เกิน
แม่น
ช่
เสียงมัน over เกินแล้วมันเข้ามาบันทึกเสียงแล้วเรา
มัน
ออก
อืม
ไปฟัง
จากลำโพงประมาณ10เมตร10เมตรนี่ก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
หม้องใดก็ได้คันออกจาก10เมตรแต่ว่าคันอยู่หน้าเวที
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ใกล้ใกล้
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ก็ซูมเอาเนี่ยก็เลยเรียกว่าถ้ามัน
ครับ
ที่แนะนำ <chuckles>
อยู่ใกล้แล้วมันแตกก็อยู่ไกลหน่อยก็ซูมเอาก็ได้
ผู้นั้นแหล้วว่ามาช่วยน่ะผู้นั้นฝีมือ
ซื้อถอยมาใหม่ได้ถอย
บ่ธรรมดา
iPhone มาใหม่ได้เนี่ย
ว่าสิให้เลาสมัครแอดมินพู้นตั่วนี่
เออ
ลงทุนซื้อมือถือมา 4-5 เครื่อง6 เครื่องเนี่ย
ไล่เลาไปอยู่กับพ่อบอสโจ
ครับ
ออกใหม่หมดเลย
ครับ
นี่ก็ใหม่ตัวนี้ล่าสุดนี่
เพื่ออะไร
ครับ
เพื่อสาวน้อยอย่างเดียวเนี่ย
เพื่อสาวน้อยนะเพื่อตามสาวน้อยนี่ถ้าบ่ติดงานเกษียณไปกรุงเทพค่ะ
ต้อง เนี่ย
ครับ
นำ
เพิ่นก็ลอยไปนอกใจเบิ่งผู้อื่นอยู่เด้ขึ้น
อืม
มีอยู่ค่ะนิดหน่อยก็ธรรมดาเอาประสบการณ์เน
ก็ได้
ครับบ่
ไปฟังผู้อื่นเขา
าะ
เป็นหยังครับ
เป็นยังไงจังซี่นะ
ใช
ครับไป่เบิ่งวิธีแต่ละวงเนาะ
ค่ะ บัดนี้เนาะค่ะอั่นมีผู้เสนอมาเป็นผอ.เด้อเพิ่นก็บอกว่าอุ๊ยเวทีเป็นหยังจั่ง เราคือเฮ็ดได้โดนเพิ่นเบิ่งเบิดแหม
ครับ
เพิ่นก็เว้าขึ้นมาว่า
ไม่เราระบบเราใหม่
ระบบใหม่เรายังใหม่กับอยู่เดี๋ยวก็คล่องของใหม่ก็สิเข้าใจตัว
เออ อยู่โดมนี่แหล้วอยู่ไส
แม่นบ่คะเครื่องใหม่ก็เป็นธรรมดาเนาะ
มาแม่
ครับ
เออเออ
อืม
นั่นแหละก็
โอ๊ย
ธรรมดาเนาะไม่หมดแหละเพราะว่าดิถึงแม้เครื่องจะเก่า
แม่นของใหม่
แต่คนก็ใหม่อยู่
แม
ถึง่แม้เครื่องจะใหม่แต่คนก็ดูแลคนเก่าอยู่ก็มีได้แบบนี้เด้
น แม่น แม่นค่ะ
ยังเสียนนท์ก็ดูแลระบบเสียง
แต่ว่าหมายถึงเขาเว้าเขาเลาเว้าเรื่องเวทีเลาเป็นห่วงเลาว่ากว่าสิแล่นรถเข้ากรุงเทพ ตั้งอั่นเวทีนะมันสิบ่แล้วเลาเป็นห่วงเลารักแท้เดะ
มันสิบ่แล้วจังซี่บ่ บ่เป็นหยัง เวทีใหม่แต่คนเฮ็ดคนเก่าอยู่ ฝีมืออยู่แล้ว
<laughs> เขามีฝีมืออยู่แล้วเนาะ
เขามีประสบการณ์ใน
เชี่ยวชาญมีอยู่
จ้ะ
การทำอยู่แล้ว
อุ๊ย perfect แรง ยอมรับอีหล้า
แม่นแป๊บเดียวเขาฝีมือเขาเฮ็ดอยู่แล้วบ่ต้องห่วงดอกจั่งซั้นเขาสิกล้าแล่นรถอันนี้มีคิวงานออกมาแล้วผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วของเดือนตุลาเนี่ยเต็มเอียดๆเลยบัดนี้
ค่ะ ป๊าดให้แหน่เด้อให้แหน่เด้อ
เต็มเอียดเลย
พอเวลาเว้าข่าวพอได้ประกาศให้เขาฟังแหน่เขาสิได้ไปเบิ่ง
ก็มีไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่1-6 ตุลาคมนี้นะครับเข้ากลุ่มได้เลย
อา ร้อยเท่าไรคะ
ถ้าเหมาเนี่ยก็666
666 บาท
ครับผมแล้วก็เป็นวันก็เดี๋ยวไปเบิ่งในเพจก็ได้
อืม จ้ะ
สนใจแบบใดจั่งใดเลือกวันเอา
ตาเข้าเป็นไหมถ้าเราไม่ไปก็เข้าไปชมได้นี่
นี่ครับ เนี่ยคิวงานออกมาแล้วเต็มอาญะเลย้
โอ เพียบเลยนั่นติ
ตุลาคมนะ
บ่มีเวลาว่างเลยเดะนี่
สิได้พักมื้อใดอาจสิมีวันหนึ่งน่ะจักสิได้พักอยู่
บ่เสียงมาเต็มอยู่แล้วล่ะบ่เป็นหยังดอก
แม่นๆๆแล้วก็เข้ากลุ่มปิดได้เลยเด้อครับผู้ใดไปบ่ได้นำพวก
จ้ะใครสนใจนะคะ ผู้ใดนำบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดนอนเบิ่งอยู่จอใหญ่ๆนะคะนี
ฮอดจอดบ่ถึง ในกลุ่มปิด 1-6 ตุลาคม
่ นี่คือราคานี้นะคะ666
666 บาท
บาท
แต่ถ้าเกิด
ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่6ตุลาคม2567ค่ะ
คุณแล้วขายบัตรนำกันเลย
นี่ราคานอนดูที่บ้านก็ได้นะคะเข้ากลุ่มปิด
แต่ถ้าเกิดไปไม่ได้
นี่ อ่า
อยู่ไกลก็1 วัน 119 บาท
อืม 1 วัน119 บาทเด้อค่ะพี่น้อง
3 วันเท่าไหร่
นี่ก็จะมีราคาบอก
3 วัน 333เลือกวันเอาว่าเฮาสิเบิ่งมื้อใดแบบใดจั่งใด
ค่ะ ค่ะ เราจะดูวันไหนก็จดบันทึกมาเขาก็จัดให้ดูตามนั้นนะคะ
119ถ้าเกิดซื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนี่ยถ้าเอาให้คุ้มก็คือ666นั่นล่ะคุ้มกว่า
ค่ะ 6มื้อนี่ล่ะ
ครับ
ราคาเลข666 3ตัวเลยค่ะ สนใจจัดไปค่ะพี่น้องฝากพี่น้องเข้ากลุ่มเด้อ
ฝากพี่น้องเขากลุ่มเด้อถ้าข่าวตัวนี้ข่าวตอนนี้นั่นแหละเดี๋ยวไปเข้าวันที่1แล้วสิแหย่กันได้บาดนี้สิอ้างกันได้บาด
เข้ากลุ่มได้เลยนะคะพี่น้อง แม่นกรอกบ่ทันอีกล่ะบาดนี้มันก็สิเกิดแม่น
บ่ทันก็สิจมกันได้บาดนี้ว่าเขาได้บ่ได้บ่ได้
อย่าไปจ่อปานนั้นซื้อไว้ก่อนก็สิได้ถูกโชคดี <laughs> ซื้อไว้ก่อนนี่รวยอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ
นี่ JO1
แม่ใหญ่นุ้ย แม่ใหญ่บูดแม่ใหญ่แป๋วครบเซตเลยบาดนี้
แล้วก็ทีม JO1 JO2 จะไป นั่งงานบ่เดินสายตามบ่
โอ้ย ไปค่ะไป JO1 ที่อยู่กรุงเทพก็มีเขาก็จะแบ่งกันไปทั้ง
โอ
JO2 เขาก็สิรองรับอยู่ตรงนั้น
้ ก็สิไปกองกันเอเล่อยู่หน้าห้านนั่น
ค่ะแบบนั้นล่ะค่ะ ส่วนที่ไปได้เขาก็เหาะไปเลยค่ะ
แล้วจะเป็นตะมวนเนาะหมู่จักตะกันอยู่หน้าเวทีไหม
<laughs>
ปกติผมไปถ่ายคลิปสมัยก่อนเนี่ยคนเดียวเนี่ยไม่รู้จักใครและอายด้วยเพราะไปยืนอยู่หน้าเวทีคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
เขาก็นั่งสาดปูสาดนั่งอยู่งานบัตรเนาะเขาประกาศไปถ่ายกันว่าไม่รู้จักอะไร
แม่น
เราไปเป็นจุดเด่นไปเลยนะ
YouTube อะไรยังไง เป็นจุดเด่นกลายเป็นว่าเอ้ยอายก็สร้างแต่กูด้านได้อายอดเนาะก็สิถ่ายเอาอย่างเดียวผู้เดียว
ค่ะ แม่นอาชีพเราเนาะค่ะเนาะแม่นอยู่ค่ะเออ
อาชีพตอนนั้นมันไม่มีคู่แข่งสมัยก่อนนะ5-6
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีคู่แข่งไม่มีใครมาถ่ายหรอก
แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเนาะ
แต่ทุกวันนี้เขาเห็นช่องทาง <laughs> รายได้เขาก็จะเข้ามาถ่ายกันเต็มหน้าเว่ที
ใช
แต่สิทธิพิเศษ
ถ้า
JO1 JO2 เนาะถ่ายได้เต็มที่ได้เลยหน้าเวที
ค่ะ ไม่แต่อาจารย์แนะนำแล้วค่ะครูลีลงไปแล้วใครอ่านตรงนี้จะเข้าใจเพราะว่าเพิ่นแนะนำให้เฮ็ดจั่งใดจั่งใดค่ะ
อ๋อครับครับ ได้ได้ได้ดีแล้ว
ถ่ายก็ส่งได้9โมงเช้านู่นค่ะคลิป
ตามกฎกติกา
8 นาทีขึ้นไปนี่ไปส่งตอนเช้าค่ะ
ครับ แต่ช่วงไลฟ์ก็อาจจะไม่ได้ให้ไลฟ์แต่ว่า
ครับไม่
ค่ะ
เพราะ
ก็เดี๋ยว9 โมงค่อย
ครับ
ถ่ายเป็นคลิปไว้
ค่ะถ่ายเป็นคลิปแล้วลงตอนเช้าเอาไปให้กำลังใจ
ถ่ายเป็นคลิปไว้
ถ่ายรูปได้ บ่ได้ให้ถ่ายอันอื่นเพิ่นเว้าอีกอันหนึ่งว่าถ้าจะไลฟ์สดก็ให้ไม่ให้ยิงใส่เวทีให้วิ่งยิงไปหาคนนั่งพู้นเพิ่นว่า
อ๋อ
<laughs> ค่ะประมาณนั้นนะคะ
คือว่าไม่ได้ให้ ไลฟ์สดได้หัน
ค่ะไลฟ์สดได้
กล้องไปทางอีกทางหนึ่งที่มันมีคนเต้นอะไร
ค่ะหันไปคนละด้านนะคะ ค่ะ
ก็
นี่ก็ขอบคุณอาจารย์อำนวยนะคะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องครูลีวีระแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ
ถือว่าได้ละ แต่ฟังเสียงดู
จบ